สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเช่นเคยครับ Mr.Jonathan ครับในวันนี้ครับเรากลับมาใน part ของเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับแต่จะไม่พูดถึงในเรื่องของ Gold Hunter แล้วก็ SD Mean นะครับแต่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ร่วมกันได้ นั่นก็คือ Support and Resistance Dynamic นั่นเองครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตานิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตปิด Gold Hunter ก่อนนะครับเอาแค่ตัวเดียวก่อนเนาะ นะครับ Support and Resistance Dynamic ครับเป็นแนวรับแนวต้านเชิงสถิตินะครับแต่หลายคนอาจจะถามผมว่า เอ้ย ผมก็ตีได้นะครับ แนวรับแนวต้าน แต่อย่าลืมนะครับว่า แนวรับแนวต้านที่เราตีใครเป็นคนมโนขึ้น นะครับ ก็คือตัวเราถูกไหม ตรงนี้เป็นแนวต้านนะ ตรงนี้เป็นแนวรับนะ ซึ่ง เราไม่รู้หรอกว่าอดีตย้อนหลังเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตัว Support and Resistance Dynamic นะครับ มันเอาตัวเลขบนตลาดนะครับ ไปคำนวณนะครับ ออกมาเป็นแนวให้กับเรานะครับ ซึ่งมันจะได้แนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญจริง ๆ ย้ำว่ามีนัยสำคัญจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แบบว่าตีแล้วทะลุนะครับ เนาะ ถ้าเราตีเองแบบนั้นก็เจอบ่อยเหมือนกันถูกต้องไหมครับอ่ะ เรามาดูวิธีการใช้นะครับ บอกเลยนะครับว่าใช้ง่ายมากนะครับ เหมือนแนวรับแนวต้านปกติทั่วไป แต่มันเป็นแนวรับแนวต้านเชิงสถิตินะครับ สมมติว่าตรงนี้นะครับ อ่ะเป็นก้อนก้อนหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าราคามันย่ำอยู่โซนประมาณแถวๆนี้ นี่โซนแถวๆนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเก็บกำไร ก็คือ buy ที่แนวรับนี่แหละนะครับ และ SL ที่ใต้แนวรับนะครับ แล้วไปเก็บ TP ที่แนวต้านถัดไป แค่นั้นเลย ง่ายไหม แค่นั้นจริงนะครับ และนี้คือพอทะลุเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยไปหาจังหวะ sell ด้านบนที่เป็นแนวใหม่ๆนะครับ ที่เกิดขึ้นเนาะซึ่ง เนี่ยหลายคนจะสงสัยว่าทำไมมันได้ชื่อคำว่า Dynamic นะครับ เพราะว่า มันสามารถเคลื่อนที่ตาม movement ตลาดได้นะครับ สมมติว่าราคาเนี่ยไปแล้วไปแล้วขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเกิดแนวใหม่ให้กับเรานั่นเองนะครับ โอเคไหมนะครับ และยังไม่พอครับ เครื่องมือตัวนี้ใช้ได้กับพวกคู่เงินด้วยนะครับ น้ำมันทองคำคู่เงินได้หมดเลยนะครับ ทุกคู่เลยนะครับ โอเคเนาะ นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสะดวกสบายมาก แล้วก็ไม่ต้องตีแนวรับแนวต้านเองนะครับ ประหยัดเวลาในการวิเคราะห์กราฟเราได้ไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ bias ด้วยนะครับ เนาะ นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะไปดู H4 กันนิดหนึ่ง H4 แนวก็จะ มีน้อยมากขึ้น แต่ ความมีนัยสำคัญก็จะมีมากขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเทรดแบบเชิงสถิติหรือเทรดเชิง quant เนี่ย ยิ่งมี time frame ใหญ่มากเท่าไหร่ ชุดข้อมูลมันก็จะเยอะนะครับ แต่ต้องแลกมาด้วยกับระยะเวลานะครับ ที่นานหน่อยนะครับอย่างเช่น H4 อย่างนี้เราก็ค่อยไปหาจังหวะ sell โซนประมาณ 1950 โดยประมาณนะครับ เพราะว่าเลขนัยสำคัญของทองคำจะลงท้ายด้วย 00 นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้เนาะ นะครับ แค่นี้เลยจริงๆ ง่ายๆนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าใคร buy ไปเนี่ย โอ้โห ไปเก็บแนวต้านถัดไปเลยนะครับ ระยะเท่าไหร่ 8,000 จุดนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ 7,800 จุดโดยประมาณนะครับ ใช้ง่ายแค่นี้เลยครับ แล้วค่อยไปหาจังหวะ sell นะครับ แล้วก็ SL สั้นๆนะครับ ใช้แค่นี้แหละจริง นะครับ แนวรับแนวต้าน นะครับ เหมือน ใช้แนวรับแนวต้านปกติเลยนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ง่ายๆได้ใจความนะครับ เนาะ ก็อย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปถัดไปนะครับ ผมจะทำในเรื่องของการใช้ร่วมกันระหว่าง Gold Hunter แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือ Support and Resistance Dynamic นั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวทีเนี้ยเราค่อยเอามาจับรวมกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ยังไง และมีประสิทธิภาพยังไงนะครับ รอติดตามดูครับ โอเคเนาะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ